สวัสดีค่ะหนูชอบเพลงภาษาค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่รายการอะไรจ๊ะ
บิวตี้หนูรู้ By กันกันค่ะ
ตอนนี้ทานอะไรอยู่อ่ะ
คุณปลา
ปลาอะไรจ๊ะ
ปลาทูน่า
ทู ทูน่าไหนขอดูซิ <laughs> ไหนขอดูซิ
ยุ ง
โชว์ปลาทูน่ามาดู ว้าวเลยไหนดูดิ โอ้โห แซลมอนไข่กุ้ง ไข่ปลาอะไรอะไข่หวาน โอ้โห ปูอัดด้วย โอ้โห เอาแล้วทูน่าหายไปไหนแล้วอะ เหรอแล้วไม่จิ้มเหรอลูก รสชาติเป็นไง
อะไรค่ะ
โอ้โห ทานปลาดิบๆเลยนะเนี่ย อร่อยแซ่บเวอร์ใช่ไหมไหนขอดูวิธีการทานแซลมอนหน่อยทานยังไง เวลาทานทานยังไง
เป็นของติดมัน
อืม ไข่กุ้งติดมือ ดึงขึ้นมา แล้วทำไงต่อ อือหือ
ที่
จิ้มอะไร โชยุ เหนียวเปล่า ทานได้ไหม